เมื่อสองปีก่อน เมืองเซมสโต มีทีท่าที่โอบอ้อมอารี ได้ให้เงินอุดหนุนเพิ่มแก่โรงพยาบาลนี้สามร้อยรูเบิลต่อปี เพื่อใช้จ่ายในการซื้อหยูกยาจนกว่าโรงพยาบาลที่เซมสโต จะเปิดทำการนายแพทย์ประจำเขต เยเกนี พิโอโดริสได้รับเชิญให้มาเป็นผู้ช่วยอังเดร เขาเป็นคนหนุ่มอายุยังไม่ถึงสามสิบดี สูงและดำโหนกแก้มกว้างตาเล็กปู่ของเขาอาจเป็นหรือสืบเชื้อสายจากพวกต่างด้าว เขามาถึงเมืองโดยไม่มีเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียว กับผู้หญิงเรียบๆที่เขาเรียกว่าคนครัวและหีบหนัง ผู้หญิงมีเด็กกำลังติดนมมาด้วยคนหนึ่ง เยเกนีเคยชินกับการสวมหมวกแหลมและรองเท้าบูทส้นสูง สวมเสื้อหนังแกะตอนหน้าหนาว เขาเป็นเพื่อนที่สนิทกับเซอร์จีผู้ช่วยแพทย์กับสหุ สมุหบัญชี แต่ทำตัวอยู่เหนือ กว่าเจ้าหน้าที่อื่นๆและเรียกคนเหล่านั้นว่าพวกข้าราชการ เขามีหนังสือติดตัวมาเพียงเล่มเดียว ชื่อในเครื่องหมายคำพูดคู่มือสั่งยาล่าสุดของสำนักงานแพทย์กรุงเวียนนาสำหรับปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ซึ่งถือซึ่งเขาถือติดมือทุกครั้งที่ไปเยี่ยมไข้ เยกินีเล่นบิลเลียดที่สโมสรตอนเย็นๆ เขาไม่ชอบเล่นไพ่ เมื่อเวลาสนทนากับเขา มีสำนวนที่ใช้อย่างติดอกติดใจ เป็นต้นว่า ล่อกันนัว หรือคุยโวฟองสบู่ หรืออย่าวิปลาสมาหลา อย่าวิสมาหลานักเลย เขามาเยี่ยมโรงพยาบาลอาทิตย์ละสองครั้ง ตรวจตึกรอบหนึ่งและคนไข้นอกการที่ไม่มีระบบยากันเน่าพิษและอายุรเวชทำให้เขาขุ่นเคือง แต่เขาก็ไม่ได้แนะนำอะไรใหม่ อาจกลัวว่าจะไปก้าวก่ายรุกล้ำอังเดรผู้ที่เขาพูดกับเพื่อนว่าเป็นเฒ่าเจ้าเล่ห์และบอกว่าเขาสงสัยว่าอังเดรจะเป็นคนที่คับแคบเอามากๆ เยเกนีแอบอิจฉาเขาอยู่ลับๆและอยากได้ตำแหน่งงานของอังเดร ตอนเย็นวันหนึ่งของฤดูใบไม้ผลิตอนใกล้จะสิ้นเดือนมีนาหิมะตามพื้นละลายจนไม่หลงเหลือให้เห็น นกสตาร์ลิงส่งเสียงเจื้อยแจ้วอยู่ในสวนของโรงพยาบาล นายแพทย์กำลังออกไปเยี่ยมเยียน เพื่อนนายไปรษณีย์ของเขา ไปได้ถึงแค่เพียงประตูก็พบกับโมอิเซอิกา ซึ่งกลับมาพร้อมกับสิ่งของที่ไปขอทานมาได้ เขาไม่สวมหมวก เท้าเปล่าห่อหุ้มด้วยถุงยางกันรองเท้าเปื้อน ในมือถือถุงแผ่นทองแดง ในเครื่องหมายคำพูด ขอเงินสักหนึ่งโกเปกสิ เขาเอ่ยกับหมอแล้วยิ้ม ตัวสั่นสะท้านด้วยความหนาว อังเดรผู้ซึ่งไม่เคยปฏิเสธใคร ไม่ว่าเรื่องอะไร เขาให้ไปสิบโปเกก เมื่อรบเร้าด้วยความรู้สึกกึ่งเวทนาและสะอิดสะเอียน เขาเดินตามหลังยิวเข้าไปที่ตึก จ้องมองหัวล้านและหัวเข่าของยิวสลับกัน เมื่อเห็นหมอ นิกิตา กระโดดลุกขึ้นจากกองสัมสัพเพเหระและยืนอย่างสำรวม ในเครื่องหมายคำพูด สวัสดี นิกิตา อังเดทักทายอ่อนโยน ในเครื่องหมายคำพูด คนยิวนั้นควรมีรองเท้า เดี๋ยวเขาจะเป็นหวัด ในเครื่องหมายคำพูด ได้แน่นอนขอรับท่าน ในเครื่องหมายคำพูด โปรดเถอะ ใช้ชื่อฉันอ้างก็ได้ บอกเขาว่าฉันขอร้อง อีวานนอนเอนเอาข้อศอกยันเตียงไว้ เมื่อประตูเข้าเปิด เขาฟังด้วยอารามตื่นกับเสียงที่ไม่คุ้นหู ทันใดที่จำได้ว่าเป็นเสียงหมอเขาก็ตัวสั่นเทิ้ม ด้วยความโกรธผุดลุกขึ้น หน้าแดงก่ำกากเกี้ยว ตาพองโปนออกมานอกเบ้า วิ่งออกมาถึงครึ่งทาง ในเครื่องหมายคำพูด หมอมา หมอมาแล้ว เขาตะโกนแล้วเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ ในเครื่องหมายที่สุด ในเครื่องหมายคำพูด ในที่สุด ท่านสุภาพบุรุษทั้งหลาย ฉันขอแสดงความยินดีต่อทุกๆคน หมอก็ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเรา ช่างประจบประแจงระยำ เขายักไหล่กระทืบเท้าอย่างไร้สติ ซึ่งเป็นอาการที่ไม่มีใครเคยได้เห็นในตึกนี้มาก่อน ในเครื่องหมายคำพูด ฆ่าสัตว์เลื้อยคลานเสีย ไม่เอาไม่เอา การฆ่ามันดีเกินไป โยนมันลงในหลุมขี้ อังเดได้ยิน เขามองเข้าไปในห้องโถง ก่อนฝ่าธรณีประตูแล้วถามขึ้นอย่างอ่อนโยน ในเครื่องหมายคำพูด มีอะไรกัน ในเครื่องหมายคำพูด มีอะไรกัน อีวานตะโกน เขาเดินเข้ามาหาอย่างเอาเป็นเอาตาย ตัวสั่นสะท้านอยู่ในเสื้อคลุมที่ม้วนพันรอบคอ ในเครื่องหมายคำพูด มีอะไรกัน เจ้าขี้ขโมย เขาพูดและมองอย่างขยะแขยง ริมฝีปากระลิกเหมือนกับจะบ้วนน้ำลายรดหมอ ในเครื่องหมายคำพูด คนชั่วร้าย ฆาตกร ในเครื่องหมายคำพูดใจเย็นๆเอาไว้อังเดรพูดและยิ้มอย่างมีความผิด ในเครื่องหมายคำพูดผมรับประกัน กับคุณได้ว่าเกิดมาไม่เคยขโมยของใครเลยดูเหมือนคุณจะพูดเกินเลยความจริงผมรู้ว่าคุณกำลังโกรธใจเย็นๆน่าผมขอละ ถ้าคุณจะทำได้ บอกผมว่าคุณโมโหโกธาอะไร ในเครื่องหมายคำพูดแล้วแกมากักฉันไว้ที่นี่เพื่ออะไร ในเครื่องหมายคำพูด เพราะคุณไม่สบาย ในเครื่องหมายคำพูดใช่ฉันไม่สบาย แกรู้ไหมคน อีกตั้งโหลคนบ้าอีกเป็นร้อยที่เดินลอยนวลเพราะแกละเลย และแกก็ไม่สามารถแยก ออก จากคนธรรมดาได้ และทำไมต้องเป็นฉันกับคนผู้เคราะห์ร้ายที่อยู่ในที่นี้ต้องกลายเป็นแพะรับบาปแทนทั้งหมด แกผู้ช่วยแกเจ้าคนดูแล พวกคนชั้นต่ำทั้งโรงพยาบาลซึ่งก็วัดเอาระดับ ของความมีศีลธรรมเทียบกันไม่ได้ แล้วทำไมจึงกักขังพวกเราในขณะที่พวกแกเป็นอิสระเอาเหตุผลไหนมาตัดสิน ในเครื่องหมายคำพูด ศีลธรรมและเหตุผลไม่มีหรอกมันขึ้นอยู่กับโอกาส ใครถูกจับอยู่ที่นี่เขาก็ต้องอยู่ ถ้าหากไม่ถูกจับก็เดินอยู่ข้างนอกมีอยู่เท่านี้ ไม่มีทั้งศีลธรรมและเหตุผล ที่ผมเป็นหมอหรือคุณเป็นคนไข้โรคจิตไม่มีอะไรทั้งสิ้นเว้นแต่จังหวะโอกาส ในเครื่องหมายคำพูดนั่นมันเหลวไหลฉันไม่เข้าใจอีวานพึมพำออกมาด้วยเสียงประหลาดใจแล้วก็ทรุดนั่งลงบนเตียง โมอิเซกาผู้ซึ่งนิกิตาไม่กล้า เข้าตรวจค้นยึดเอาของเพราะหมออยู่ด้วยวางชิ้นขนมปังบนเตียงเศษกระดาษ กระดูกชิ้นเล็กๆเนื้อตัวยัง ขั้นตะคอ ด้วยความหนาวเย็นเริ่มร้องเพลงซึ่งมีเนื้อเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างในทำนองยิวโบราณ ท่าทางเหมือน กับเขากำลังฝันว่าได้เปิดร้านขายของ ในเครื่องหมายคำพูดปล่อยฉันไปอีวานเอ่ยออกมาอย่างเต็มกั้น ในเครื่องหมายคำพูดผมทำไม่ได้ ในเครื่องหมายคำพูดทำไมทำไม ในเครื่องหมายคำพูดเพราะไม่ใช่สิทธิ์ขาดของผม ลองคิดดูมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าผมปล่อยคุณไปแล้วก็ชาวเมืองหรือไม่ก็ตำรวจเขาจะจับคุณ ไว้แล้วก็นำมาส่งกลับคืน ในเครื่องหมายคำพูดเออ เออจริงสิอีวานรับคำเอามือถูขยี้หน้าผากในเครื่องหมายคำพูดหน้าขนลุกขนพองแต่ แล้วจะให้ฉันทำอย่างไร อังเดชอบน้ำเสียงที่แสดงความมีภูมิปัญญาแต่บึ้งตึงของอีวานเขาทรุดตัวลงนั่งข้างๆนั่งคิดแล้วพูดว่า ในเครื่องหมายคำพูด คุณถามผมว่าแล้วจะทำอย่างไร ทางที่ดีที่สุดในสถานการณ์ของคุณตอนนี้ ก็คือพยายามหลบหนีไปเสียให้พ้น แต่ว่าเปล่าประโยชน์นะ เพราะปราศจากความสุข เพราะคุณจะถูกจับได้อยู่ดีนั่นแหละ เมื่อสังคมพยายาม ปิดป้องตัวของมันเองจากอาชญากรรม จิตวิปลาสหรือไม่ก็คนรบกวน ซึ่งคุณไม่สามารถเอาชนะได้ มีอีกทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ เลิกคิดถึงเรื่องอื่นทั้งหมด คิดแต่เพียงว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่นี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเครื่องหมายคำพูด ไม่เห็นได้ประโยชน์กับใครเลย ในเครื่องหมายคำพูด ตราบใดที่คุกและโรงพยาบาลบ้ายังดำรงอยู่แล้วก็ คนก็จะยังถูกจับขัง ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ผม ก็มีคนอื่นๆ รอจนกว่าไม่มีคุกหรือโรงพยาบาลบ้าในอนาคต รอจนกว่าไม่มีลูกกรงเหล็กบนหน้าต่าง ไม่ต้องสวมเสื้อคลุมนี้แน่ละ เวลานั้นย่อมมาถึง ไม่ช้าก็เร็ว อีวานยิ้มอยากแดกดัน ในเครื่องหมายคำพูด แกนี่ตลกจริงๆ เขาพูดแล้วเหลือบตาไปมา ในเครื่องหมายคำพูด ไอ้สุวะไอ้สุภาพบุรุษอย่างแกหรือผู้ช่วยของแก ไม่เห็นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอนาคตแต่อย่างใดเลย บางทีก็อาจถูกอยู่หรอก ที่ว่าวันที่ดีกว่าจะต้องมาถึง ให้ฉันได้แสดงความต่ำต้อยออกมาเพื่อแกอาจหัวเราะเยาะเถอะ แต่รุ่งอรุณของชีวิตใหม่นั้น อยู่ในมือนี่ ความจริงและความยุติธรรมจะต้องชนะอย่างแน่นอน แล้วก็จะเป็นทีของเราบ้าง ชีวิตฉันอาจไม่ยืนยาวที่จะได้เห็นมัน อาจตายเสียก่อน แต่ลูกหลานเหลนของประชาชนจะต้องได้เห็นมัน ฉันจะน้อมคำนับพวกเขาอย่างสุจริต สุดใจ และร่าเริงชื่นชมยินดีกับพวกเขา ต่อการข้างหน้า พระเจ้าผู้เป็นองค์อุปถัมภ์เพื่อนเอ๋ย ด้วยประกายตาที่โชติช่วง อีวานลุกขึ้น ยืนเหยียดมือทั้งสองออกไปทางหน้าต่าง แล้วก็กล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ในเครื่องหมายคำพูด จากหลังลูกกก จากหลังลูกกรงเหล็กนี้ ฉันอวยชัยให้เธอ ฮูเล เพื่อความจริงและความยุติธรรมอันน่าปลาบปลื้ม ในเครื่องหมายคำพูด ผมไม่เห็นมีเหตุผลอะไรที่จะชื่นชมยินดี อังเดรพูด เขาคิดว่าการกระทำของอีวานคล้ายกับการแสดงละคร ซึ่งเขารู้สึกพอใจมันด้วย ในเครื่องหมายคำพูด คุกและโรงพยาบาลบ้าอาจไม่มีดังที่คุณเพิ่งพูด ถึงจะได้ชัยชนะ แต่คุณรู้ไหม ความเป็นไปของสิ่งต่างๆ มันจะไม่เปลี่ยนแปลง กฎของธรรมชาติก็จะยังดำรงอยู่อย่างเดิม ผู้คนก็ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความเจ็บปวด แก่ตัวลงแล้วก็ตาย เหมือนที่พวกเรา เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ แต่อย่างไร รุ่งอรุณอันเลิศลอยวิจิตรนั้นจุดประกายแห่งชีวิตให้คุณ คุณเองก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดโดยตะปูยึดโลงศพและถูกโยนใส่ ไปในหลุมฝัง ในเครื่องหมายคำพูด แล้วความเป็นอมตะเล่า ในเครื่องหมายคำพูดโอ้ได้โปรดเถิด ในเครื่องหมายคำพูดแกไม่เชื่อฉันแกไม่เชื่อมันแต่ฉันเชื่อ ตัวละครบางตัวในเรื่องของ ดอส โตเยฟ หรือไม่ก็ โวลแตร์เคยพูดว่า ถึงแม้ไม่มีพระเจ้าคนก็จะสร้างขึ้นมา อยู่ ถึงแม้ไม่มีพระเจ้าคนก็จะสร้างขึ้นมาอยู่ดี ฉันเชื่ออย่างแน่นแฟ้นว่า เหลือเกินว่า ถ้าหากไม่มีความอมตะนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ก็จะสร้างสรรค์มันขึ้นมาไม่ช้าก็เร็ว ในเครื่องหมายคำพูดได้ใจความดีเหลือเกินอังเดผู้สังเกตยิ้มอย่างดีใจ ในเครื่องหมายคำพูดเป็นการดีที่คุณมีศรัทธาเพราะความมีศรัทธานี่แหละคนจึงจะมีความสุขแม้จะต้องสู่ถูกขังอยู่ในกำแพง คุณคงได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากไหนสักแห่งเป็นแน่ ในเครื่องหมายคำพูดฉันเคยเรียนมหาวิทยาลัยแต่ไม่จบในเครื่องหมายคำพูดเห็นได้ชัดจากการแสดงออกว่าคุณเป็นผู้ที่รู้จักคิดไม่ว่าสภาวะแวดล้อมเป็นอย่างไรคุณก็สามารถสงบเยือกเย็น มีอิสระและมีความคิดลึกซึ้ง ซึ่งสามารถต่อสู้ขับเคี่ยวกับความเข้าใจในชีวิต ทรนงกับความโง่เขลาวุ่นวายของโลกมีสิ่งที่น่าสรรเสริญอยู่สองประการซึ่งอยู่เหนือ กว่าที่คนเราจะรู้คุณสามารถครอบครองได้แม้ว่าคุณจะถูกกักขังอยู่ในลูกกรง เหล็กสามชั้น เจ้าปูไดโอเจนิกที่อาศัยอยู่ในอ่างยังมีความสุขมากกว่าพวกกษัตริย์ทั่วโลกเสียอีก ในเครื่องหมายคำพูด ไดโอเจนิกมันโง่ อีวานอารมณ์ไม่ดี ในเครื่องหมายคำพูดทำไมแกพูดกับฉันถึงความบัดซบของมันและความเขลาในการเข้าใจชีวิต เขาตะโกนความโกรธกระพือโหมขึ้นมาทันใดฉันรักชีวิต รักมันอย่างลุ่มหลง ฉันอาจไม่กลัวการถูกลงโทษไม่ไม่กลัวความรู้สึกพรั่นพรึงปวดร้าวทรมานอันยืนยาว แต่ก็มีช่วงขณะที่ฉันถูกดูดกลืนถ้ำ ท่วมอยู่ ด้วยความกระหายรสชาติของชีวิต แล้วเกิดความหวาดกลัวจะเป็นบ้า ฉันต้องการความร้ายกาจเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เจ้าความโหดร้าย เขาเดินไปมาด้วยอาการปั่นป่วน แล้วพูดลดเสียงลง ในเครื่องหมายคำพูดในความฝันมันมีปีศาจหลอกหลอน ผู้คนรุมเข้ามาได้ยินเสียงและดนตรีฟุ้งซ่านถึงป่าไม้และชายทะเลนานมาแล้วที่ฉันหลงไหลในการเคลื่อนไหวสิ่งที่น่าสนใจมานี่เถิดแล้วให้ฉันเล่าฟังว่ามีอะไรที่ไหนบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเขาอ้อนวอนในเครื่องหมายคำพูดคุณต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองหรือโดยทั่วไปในเครื่องหมายคำพูดเออดีละเริ่มต้นจากเรื่องที่เกี่ยวกับเมืองแล้วถึงต่อไปเรื่องอื่นในเครื่องหมายคำพูดพูดในเมืองน่ะมันจืดชืดเสียหน้าขนลุกไม่มีใครสักคนที่พอจะพูดด้วยได้แต่จะหาใครฟังเราก็ไม่มีไม่มีใครมาใหม่มีหมอคนเดียวที่ชื่อโฮโบตอฟที่เพิ่งมาอยู่เร็วๆนี้ในเครื่องหมายคำพูดฉันเคยเห็นเขามาก่อนเออค่อนข้างถ่อยไม่ใช่หรือเจ้าคนนี้ในเครื่องหมายคำพูดใช่เป็นคนที่ไม่มีวัฒนธรรมพิกลคุณรู้ไหมตัดสินเอาจากทุกลักษณะไม่เห็นมีสัญญาณว่าปัญญาชนในเมืองหลวงเราจะอยู่นิ่งเฉยมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอฉะนั้นคงต้องมีคนจริงอยู่ที่นั่นเหมือนกันแต่มันมีอะไรสักอย่างที่ส่งคนอย่างนี้มาให้เราซึ่งผมงงจริงๆเมืองนี้ช่างโหดร้ายในเครื่องหมายคำพูดใช่เมืองนี้อับโชคอีวานพยักหน้าแล้วก็หัวเราะในเครื่องหมายคำพูดแล้วว่ายังไงเรื่องทั่วไปมีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์อะไรบ้างในหนังสือพิมพ์ความมืดครอบคลุมในตึกแล้วหมอลุกขึ้นยืนเริ่มต้นพรรณนาความเรื่องที่เขียนเกี่ยวกับต่างประเทศและรัสเซียความโน้มเอียงของแนวทางความคิดซึ่งเป็นที่รู้จักกันในช่วงนั้นอีวานตั้งใจฟังแล้วตั้งคำถามแต่ทันใดนั้นราวกับว่าพลันรำลึกถึงเรื่องสยองขึ้นได้เขากุมหัวแล้วนอนลงบนเตียงหันหลังให้หมอในเครื่องหมายคำพูดเป็นอะไรไปหรือหมอถามในเครื่องหมายคำพูดฉันจะไม่พูดอะไรอีกแล้วอีวานตอบด้วยเสียงหยาบคายในเครื่องหมายคำพูดปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวทำไมล่ะฉันบอกแกแล้วให้ฉันอยู่คนเดียวจะดึงดันหาอะไรวะอังเดยักไหล่ถอนหายใจแล้วเดินออกไป เมื่อข้ามธรณีประตู ทางเข้า เขาเอ่ยขึ้นว่า น่าจะทำความสะอาดตรงนี้นะ นิกิตากลิ่นหมักหมมมันชวนให้ขนลุกขนพอง แน่นอนครับท่าน ช่างเป็นคนหนุ่มที่น่านิยมอะไรเช่นนี้ อังเดรคิดเมื่อกลับไปที่พัก ช่างเป็นปีที่ ช่วงปีทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ได้พบเขาเป็นคนแรกซึ่งพอจะคุยด้วยได้ เขาเข้าใจในเหตุผลและสนอกสนใจในสิ่งที่ถูกต้องทีเดียว ขณะที่อ่านหนังสือและก่อนจะเข้านอนเขาเก็บเรื่องที่เกี่ยวกับอีวานมาคิดเมื่อตื่นขึ้น ตอนเช้าเขาจำได้ว่าวันก่อนได้ทำความรู้จักมักคุ้นกับผู้มีวุฒิปัญญาและน่าสนใจมากคนหนึ่ง เขามั่นหมายไว้ในใจว่าจะต้องไปหา คนผู้นั้นอีกโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้